สวัสดีผู้ที่รับชมทางช่อง YouTube ทุกคน และสวัสดีชาวชุมชน Luna Classic ทุกท่านกับเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาย้อนรอยเหรียญ Luna Classic กันทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ก่อนการอัปเกรดการเผาเหรียญ 1.2% ด้วยหัวข้อข่าวที่ว่า Luna Classic นับถอยหลัง 1 วัน ก่อนการเผาเหรียญ 1.2% ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ 1 ดอลลาร์ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซี การเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซี และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ช่วยสนับสนุนช่องด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็มาดูราคาของ LUNC จาก Bitkub Exchange กันก่อนนะครับ Luna Classic ราคาล่าสุดนะครับ มีการซื้อขายอยู่ที่ 0.0168 บาทนะครับผม ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาสูงสุดอยู่ที่ 0.0176 บาท และราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.0141 บาท มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็คือ Luna Classic นับถอยหลัง 1 วันก่อนการเผาเหรียญ 1.2% ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ 1 ดอลลาร์ Terra Classic ได้เสนอการลดอุปทานของเหรียญ LUNC ที่มีอยู่ 6.15 ล้านล้านโทเค็น โดยการเผาเหรียญ 1.2% ข้อเสนอนี้นะครับเรียกว่า 1.2% Tax Parameter Change และการเผาเหรียญบนเครือข่าย สิ่งนี้จะส่งผลให้เหรียญ LUNC ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ การเผาเหรียญนะครับเป็นกระบวนการลดจำนวนนะครับในระบบ ทำให้เหรียญมีจำนวนน้อยลง และเพิ่มมูลค่าให้กับเหรียญตัวนั้นๆ โดยทางชุมชนมีเป้าหมายที่จะทำให้ Terra Classic เนี่ยเกิดสภาวะเงินฝืด ซึ่งข้อเสนอนี้จะเพิ่มอัตราการ burn โทเค็น LUNC และลดอุปทานโดยรวม มีผลทำให้ราคาของ Terra Classic เพิ่มขึ้นอีกด้วย โดยโครงการนี้นะครับมีกำหนดเกิดขึ้นในวันที่ 12 กันยายนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับการเผาเหรียญส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นนอกแพลตฟอร์มการซื้อขายอย่างเช่น Binance KuCoin และ Gate.io ซึ่งหมายความว่าอาจจะมี LUNC จำนวนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่จะถูกเผา แต่นี่กลับเป็นปัจจัยที่ดึงดูดนักลงทุนเข้ามาในช่วงนี้ สุดท้ายแล้ว LUNC มีเหตุผลสนับสนุนด้านปัจจัยพื้นฐานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับราคาที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรุนแรง และยังไม่มีโปรเจกต์การพัฒนาอย่างจริงจังจากนักพัฒนา ฉะนั้นการเคลื่อนไหวของราคาในช่วงนี้จึงเป็นเพียงการเก็งกำไรเท่านั้นมากกว่าการลงทุนอย่างจริงจัง นักลงทุนควรระมัดระวังความผันผวนที่จะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปข่าวของ Terra Classic ในรอบ 1 สัปดาห์ ว่ามีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจและมีผลต่อราคาของเหรียญ LUNC เมื่อวันที่ 5 กันยายน ทาง Binance ได้ประกาศระงับการฝากและการถอนเหรียญ LUNC และ USTC บนเครือข่ายของ Ethereum และเครือข่ายอื่นๆ จะถูกระงับแบบไม่มีกำหนดเริ่มวันที่ 7 กันยายนเป็นต้นไป คลิปต้นฉบับอยู่ขวามือบนเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการระงับการทำธุรกรรมผ่าน BNB Smart Chain เครือข่าย Ethereum และเครือข่ายของ Polygon ด้วยนะครับ หลังจากที่มีข่าวนี้ถูกเปิดเผยออกมา การเคลื่อนไหวของราคาของเหรียญ LUNC ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ด้วยการลดลง 6% ใน 24 ชั่วโมง จากข่าวนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ บางคนนี่คิดว่าปิดเพราะ CZ นี่ไม่สนับสนุนโครงการของ Terra Classic แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับ CZ ปิด chain อื่นนี่เพื่อให้การทำธุรกรรมทั้งหมดเนี่ยผ่านแค่ Terra Chain เท่านั้นนะครับ ถึงจะคิดค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม 1.2% ได้ทุกธุรกรรม ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ราคาของ LUNC ในวันที่ 5 กันยายน มีการซื้อขายอยู่ที่ 0.0095 บาท เพิ่มขึ้น 57% ใน 24 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 6 กันยายน Terra Classic ทำได้ดีกว่า Bitcoin และ Ethereum ที่ได้สูญเสียมูลค่าไปในช่วง 30 วันที่ผ่านมา ในช่วงนั้นนะครับ Luna Classic เป็นหนึ่งในเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในตลาดขาลงในช่วง 30 วัน ก่อนหน้านั้นนะครับ LUNC ได้เพิ่มขึ้น 160% และเกือบ 200% ใน 14 วัน แต่ Bitcoin ได้สูญเสียมูลค่า 13% ในช่วง 30 วัน และ Ethereum ได้สูญเสียมูลค่าไปประมาณ 4% แม้ว่าจะมีกระแสการอัปเกรดเครือข่ายก็ตาม นอกจากนี้ยังมีกลไกการ staking บน Terra ที่จะช่วยให้ราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นไปอีก โดยอัตราการ staking ที่มีอยู่ 2.6% ของอุปทานทั้งหมด แต่ณตอนนี้วันที่ 6 นะครับ มีการ staking เพิ่มขึ้น 7.5%การบริการ staking บน Terra เปิดตัวในวันที่ 27 สิงหาคม ซึ่งดึงดูดความสนใจของผู้ใช้งาน การบริการนี้กลายเป็นตัวกระตุ้นที่แข็งแกร่งสำหรับแนวโน้มขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง Staking Terra Classic เป็นหนึ่งในผลตอบแทนที่สูงสุดในตลาดคริปโตเคอเรนซีที่นำเสนอตัวเลือกที่น่าดึงดูดสำหรับผู้ใช้งาน ด้วยผลตอบแทนต่อปีถึง 37.8% ราคาของ Terra Classic นะครับในวันที่ 6 กันยายนมีการซื้อขายอยู่ที่ 0.0096 บาท เพิ่มขึ้น 2.3% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 7 กันยายนนะครับราคาของ Terra Classic ได้พุ่งขึ้นกว่า 65% ในวันเดียว ดัน Market Cap เพิ่มขึ้น 400 ล้านดอลลาร์ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือกำลังการซื้อขายที่ไหลเข้ามาเรื่อยๆ ส่งผลทำให้ราคาของเหรียญเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนักลงทุนสนใจในเหรียญ LUNC เพิ่มมากขึ้นทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาลงทุนเพิ่มกว่า 400 ล้านดอลลาร์ใน 24 ชั่วโมง หลายคนนี่คาดว่าน่าจะเป็นผลมาจากการที่เครือข่ายนี่นำการ staking กลับมาใช้งานอีกครั้ง โดยมียอด LUNC จากการ staking นี่คิดเป็น 8% ของอุปทานเหรียญทั้งหมด และยังมีกลไกการเผาเหรียญ 1.2% เพิ่มอีก ซึ่งนี่อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาเหรียญพุ่งสูงขึ้น ราคาของ LUNC ในวันที่ 7 กันยายน มีการซื้อขายอยู่ที่ 0.0133 บาท เพิ่มขึ้น 8.5% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 8 กันยายน MEXC ประกาศสนับสนุนการอัปเดต Luna Classic และยกเลิกค่าธรรมเนียมในการซื้อขายแบบ spot เพื่อสนับสนุนข้อเสนอภาษีการเผาจากชุมชน Terra Classic เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 กันยายน ถึงวันที่ 17 กันยายนนี้ ค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายทาง MEXC จะนำไปซื้อเหรียญ LUNC เพื่อส่งไปเผากับทาง Terra ที่จัดเตรียมไว้ อีกส่วนหนึ่งทาง Exchange KuCoin และ Gate.io รองรับการหักภาษี 1.2%สำหรับธุรกรรมของ Terra Classic ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่ 7 กันยายนนี้ การเผาเหรียญจะเกิดขึ้นจากกิจกรรมบนเครือข่าย เช่น การโอน LUNC และ USTC ระหว่างกระเป๋าและ Smart Contract ราคาของ LUNC ในวันที่ 8 กันยายนนะครับ มีการซื้อขายอยู่ที่ 0.0174 บาท เพิ่มขึ้น 25%ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ในวันที่ 9 กันยายนนะครับ ราคาของ LUNC ก็ได้พุ่งขึ้นกว่า 425%กลับมาติดอันดับเหรียญคริปโต 25 อันดับแรกของโลก ซึ่งมีการซื้อขายอยู่ที่ 0.00053 ดอลลาร์ โดยราคาพุ่งขึ้นกว่า 55%ใน 1 วัน และปรับตัวสูงขึ้น 131.5%ใน 7 วัน และยังพุ่งถึง 433%ในช่วง 30 วัน โดยปิดยอดการซื้อขายรายวันอยู่ที่ 0.0195 บาท วันที่ 10 กันยายนหรือเมื่อวานนี้นะครับ มีการแลกเปลี่ยนเพิ่ม LUNC Token Left 4 Dead เพิ่มเชื้อเพลิงให้สินทรัพย์เพิ่มขึ้น ราคาของ Luna Classic เพิ่มขึ้นเกือบ 5 เท่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับ มาถึงจุดบรรจบที่สำคัญในแนวต้าน Fibonacci ซึ่งเป็นตัวเร่งการเกิดการลดลงในระยะสั้น Binance ได้ประกาศเปิดตัว LUNC Future ด้วยเลเวลเลทสูงสุดอยู่ที่คูณ 25 สัญญาการซื้อขายล่วงหน้าจะถูกชำระในสกุลเงิน USDT ที่เสถียรภาพ การประกาศนี้เกิดขึ้นหลังจากการขึ้นราคาครั้งใหญ่เกือบ 500%ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้ Binance ยังได้ประกาศการสนับสนุนลดหย่อนภาษี 1.2%สำหรับธุรกรรมของ LUNC และ USTC ภาษีการเผาโทเค็นนี้คาดว่าน่าจะบังคับใช้ในวันที่ 20 กันยายนนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรวบรวมข่าวสารนะครับใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก่อนการอัปเกรดการเผาโทเค็น 1.2% นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวดีซะมากกว่านะครับผมทำให้ราคาของเหรียญเนี่ยพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าหลังจากการเปิดการเผาเหรียญ 1.2% แล้ว ราคาของ Luna Classic เนี่ยจะไปแตะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็อยากทำช่วงตอบคำถามคอมเมนต์โดนๆอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยมีคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะเอาคอมเมนต์จากไหนมาตอบนะครับก็วานพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับก็ช่วยคอมเมนต์นะครับใต้คลิปให้หน่อยนะครับจะได้เอามาอ่านในคลิปนะครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับมาดูราคาของ LUNC จาก CoinMarketCap กันก่อนนะครับ Terra Classic นะครับราคาซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 0.0166 บาทนะครับโดยมีปริมาณการซื้อขายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่อยู่ที่ 72,599 ล้านบาท ได้เพิ่มขึ้น 6.23% นะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน CoinMarketCap นะครับอันดับปัจจุบันอยู่ที่ 29 โดยมีมูลค่าตลาดรวมนะครับอยู่ที่ 102,266 ล้านบาท และอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ 6.15 ล้านล้านโทเค็น ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับข่าวสารดีๆจากต่างประเทศ Bitkub Exchange และกราฟสวยๆนะครับจาก CoinMarketCap สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าซื้อขายควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวน หรือเชิญชวนให้มาลงทุนในเหรียญคริปโตแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารรายวัน และการแชร์ประสบการณ์เท่านั้นเพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยๆนะ